ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยค่ะ ข่าวดีแจกเงิน 5,000 บาท อาจไม่จำกัดจำนวนคน บัตรคนจนก็มีสิทธิ์ได้รับ กราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกท่าน มาพบกับเราคนแชร์ข่าว วันนี้เราก็จะมาแชร์ข่าวสารมาตรการช่วยเหลือประชาชน แจกเงินคนละ 5,000 บาท เป็นเวลา 3 เดือน รวมๆแล้วก็เป็น 15,000 บาทนะคะ และข่าวสารจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปรับฟังกันได้เลยค่ะ จากที่ได้มีการแถลงข่าวมาตรการเยียวยาจ่ายคนละ 5,000 บาท เป็นเวลา 3 เดือนของกระทรวงการคลังนะคะ ทางด้านนายอุตตมะสาวนายน รมว.คลัง กล่าวว่าการลงทะเบียนรับเงินจากมาตรการเยียวยา ผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด-19 คนละ 5,000 บาท เป็นเวลา 3 เดือน รวมแล้วก็จะเป็นจำนวน 15,000 บาท จะเริ่มตั้งแต่วันเสาร์ที่ 28 มีนาคมนี้ เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไป ผ่าน www เราไม่ทิ้งกัน .com ซึ่งจะเปิดรับลงทะเบียนตลอด 24 ชั่วโมง ทั้งนี้นะคะ ผู้ที่เข้าข่ายได้รับเงินเยียวยาจากมาตรการก็คือ 1. ผู้ที่ประกอบอาชีพอิสระ เช่น พ่อค้าแม่ค้า ลูกจ้างชั่วคราว คนขับแท็กซี่ วินมอเตอร์ไซค์เป็นต้น 2. จะต้องไม่อยู่ในระบบประกันตน ตามมาตรา 33 ที่ส่งเงินสมทบไม่ครบ 6 เดือน ส่วนผู้ที่อยู่ในมาตรา 39 และมาตรา 40 อาชีพอิสระ หรือแรงงานนอกระบบ ถือว่าอยู่ในข่ายรับเยียวยา และ 3 ต้องเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์โควิด-19 ซึ่งมีอายุ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ส่วนกรณีผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนนะคะ มีข่าวส่งต่อกันว่าจะไม่ได้รับเงินเยียวยานั้น จึงขอชี้แจงว่าแค่ดูว่าทำอาชีพอะไรถึงจะมีบัตรคนจน แต่ถ้าได้รับผลกระทบและเข้าเกณฑ์ก็จะสามารถได้รับความช่วยเหลือ นอกจากนี้นะคะ ผู้ที่อยู่ในเกณฑ์ไม่จำเป็นต้องรีบเข้ามาลงทะเบียน เพราะว่าไม่กำหนดจำนวนผู้ลงทะเบียน และระยะเวลาเหมือนโครงการชิมช็อปใช้ และหากมีผู้ลงทะเบียนและผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติมากกว่า 3 ล้านคนนะคะ กระทรวงการคลังก็พร้อมที่จะเสนอคณะรัฐมนตรีครม.พิจารณาจัดสรรงบประมาณเพิ่มเติมต่อไป สำหรับรายละเอียดการลงทะเบียนนั้นนะคะ จะต้องใส่ข้อมูลส่วนบุคคล สถานที่ติดต่อ เบอร์โทรศัพท์ และช่องทางการรับเงินผ่าน 2 ช่องทางคือ บัญชีธนาคารของตนเอง ธนาคารใดก็ได้นะคะ หรือผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนเท่านั้น ส่วนข้อมูลการประกอบอาชีพ กรณีมีนายจ้างนะคะ ขอให้กรอกชื่อที่อยู่สถานประกอบการ กรณีที่ไม่มีนายจ้าง ต้องยืนยันได้ว่าเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบจริง อย่างเช่น ธุรกิจปิดชั่วคราวเป็นต้น ทั้งนี้นะคะ หลังลงทะเบียนจะได้รับรหัส OTP ผ่านทางข้อความ SMS เพื่อนำมากรอกที่เว็บไซต์ เป็นการสิ้นสุดการลงทะเบียน และหากเช็คสิทธิ์แล้วนะคะ ผ่านเกณฑ์จะจ่ายเงินเยียวยาเข้าบัญชีหลัง 7 วันทำการ นับตั้งแต่วันที่สมัครนะคะ และทางด้านผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ยังได้กล่าวอีกว่า กรณีเกษตรกรนั้นนะคะไม่ปิดกั้น แต่ต้องได้รับผลกระทบจากโควิด-19 จริงๆ เช่น ขายผักส่งห้างเป็นต้น และหากใครมั่วนิ่มนะคะ เข้ามากรอกข้อมูล รัฐบาลจะตรวจสอบข้อมูล โดยอิงกับฐานข้อมูลร่วมกับการใช้ระบบปัญญาประดิษฐ์ AI และนี่ก็คือข่าวสารในสำหรับวันนี้นะคะ มาตรการช่วยเหลือประชาชน แจกเงินเยียวยาคนละ 5,000 บาท เป็นเวลา 3 เดือน รวมๆแล้วก็เป็น 15,000 บาท สำหรับกรณีของผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนก็สามารถมีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินช่วยเหลือเช่นกันนะคะ และการคลังนะคะก็ได้ออกมาประกาศแล้วนะคะว่าไม่ได้กำหนดจำนวนผู้ลงทะเบียนและระยะเวลาเหมือนโครงการชิมช็อปใช้ และหากมีผู้ลงทะเบียนนะคะผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติมากกว่า 3 ล้านคน กระทรวงการคลังก็พร้อมที่จะเสนอคณะรัฐมนตรีครม.เพื่อพิจารณาจัดสรรงบประมาณเพิ่มเติมต่อไปนะคะ และในสำหรับวันนี้คนแชร์ข่าวก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟัง ถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับท่านไหนติดตามข่าวสารในทุกวัน อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารในทุกวันค่ะ ขอให้พี่น้องชาวไทยทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญ แล้วพบกับคนแชร์ข่าวอีกครั้งในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ